แต่ว่าเรายังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะพี่บอลเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ของเราค่ะต้องบอกว่าได้รับนะคะการเลือกตั้งเป็นประธาน
ครับ
AIBD GC สมัยถัดไปค่ะซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆนะคะในเรื่องนี้ซึ่งรัฐบาลเองก็ยินดีนะคะที่กรมประชาสัมพันธ์ได้รับเลือกตั้งในครั้งนี้หลังจากจบการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 13 ของสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขออภัยค่ะโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิกนะคะซึ่งมีการประชุมไปเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเอง
ซึ่งมีการจัดขึ้นครับที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยของเราครับระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคม 2568 โดยทางกรมประชาสัมพันธ์ครับได้การประสบความสำเร็จครั้งสำคัญในครั้งนี้ครับเมื่อประเทศสมาชิกมีมติออกเสียงเลือกตั้งให้นางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ดำรงตำแหน่งประธาน AIBD ครับสมัยถัดไปโดยมีวาระการดำรงตำแหน่ง 2 ปีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดที่แสดงถึงความเชื่อมั่นของนานาชาติในบทบาทผู้นำด้านสื่อสารมวลชนของไทยครับ
ค่ะในเรื่องนี้นะคะทางด้านของนางสาวจิรพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวผ่านระบบวิดีโอทางไกลเพื่อแสดงความยินดีกับการประชุมครั้งนี้นะคะโดยระบุว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมและเห็นพ้องกับแนวคิดหลักของการประชุมนั่นก็คือพลังสื่อสร้างคนสร้างสันติสุขสู่สังคมรุ่งเรืองค่ะสะท้อนถึงบทบาทของสื่อนะคะในการเป็นพลังบวกต่อทั้งภูมิภาคและประชาคมโลกพร้อมทั้งแสดงความยินดีในโอกาสที่กรมประชาสัมพันธ์ได้รับเลือกให้เป็นประธาน AIBD GC ซึ่งก็จะเป็นบทบาทครั้งสำคัญนะคะในการเป็นผู้แทนหลักของการประชุมและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างองค์กรสมาชิกด้วย
ขณะที่นางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวต้อนรับสมาชิกด้วยความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยครับได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมในปีนี้โดยระบุว่าแนวคิดหลักในการประชุมของประเทศไทยนั้นเนี่ยสอดคล้องกับพันธกิจของ AIBD ที่ต้องการส่งเสริมสื่อให้เกิดความรับผิดชอบและมีความทันสมัยในยุคที่เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของวงการสื่อสารมวลชนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ยังได้มีการย้ำถึงบทบาทของกรมประชาสัมพันธ์ในการใช้สื่อนะครับในการใช้พลังสื่อในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤตเช่นกรณีสถานการณ์แผ่นดินไหวและอุทกภัยรวมถึงการเป็นหน่วยงานหลักในการนำเสนอข้อเท็จจริงซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของ AIBD ที่ต้องการผลิตสื่อเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สำหรับการประชุมตลอด 2 วันนะคะก็คือ 19 ถึง 21 เนี่ยก็คือมีการประชุมร่วมการพิจารณารายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมาค่ะรวมถึงมีการฝึกอบรมบุคลากรสื่อและความร่วมมือกับพันธมิตรรวมถึงการหารือแผนยุทธศาสตร์ AIBD ปี 2025 ถึง 2029 นะคะ ซึ่งจะมีการครอบคลุมการขยายความร่วมมือ การมีส่วนร่วมของสมาชิก และการเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคต รวมถึงร่วมกันกำหนดหัวข้อการประชุมสุดยอดสื่อแห่งเอเชีย
ครับ
ในปีถัดไปด้วย ซึ่งก็จะมีการกำหนดจัดขึ้นที่สาธารณรัฐมัลดีฟส์นะคะ
ครับ
มุ่งเน้นประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนเชิงสิ่งแวดล้อม แล้วก็เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับนี่คือความสำเร็จก้าวสำคัญนะครับตอกย้ำความน่าเชื่อถือและก็ความมั่นใจในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารสู่ประชาคมโลกของกรมประชาสัมพันธ์แสดงความยินดีกับท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับท่านสุดฤทัยเลิศเกษมนะครับ President of AIBD GC นั่นเองนั่นก็คือประธาน AIBD นะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของกรมประชาสัมพันธ์ของเรานะครับ
ค่ะแล้วก็อย่างที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไปนะคะว่าย้ำเลยบทบาทของกรมในการใช้พลังสื่อในการช่วยเหลือประชาชน อย่างช่วงที่เกิดวิกฤตพี่บอลอย่างช่วงแผ่นดินไหวพี่บอลเองก็ได้มีการจัดรายการนะแล้วก็เป็นการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ในส่วนของชายแดนไทยกัมพูชาก็เช่นเดียวกันพลังสื่อเนี่ยเป็นพลังที่สำคัญนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพลังสื่อสร้างคนสร้างสันติสุขสู่สังคมที่รุ่งเรืองนั่นเอง
ครับ ใช่แล้วครับเรื่องของสื่อข่าวต้องเป็นข่าวที่ชัดเจนครอบคลุมทุกมิติและไม่เป็นข่าวที่บิดเบือนหรือว่าเป็นข่าวที่สร้างความแตกแยกให้เกิดในสังคมด้วย